ອ້າຍມີເງິນມີທອງແລ້ວຕ້ອງວ່າຫຼາຍແສນ ແຕ່ກໍບໍ່ສາມາດໄດ້ເຈົ້ານັ້ນມາຄວງແຂນ ເຖິງຖານະຈະດີແຕ່ບໍ່ເຈົ້າຊູ້ຄືຂຸນແຜນ ແຕ່ຢາກຈະດຶງເຈົ້ານັ້ນມາຢູ່ໃນໃຈ ຢາກໃຫ້ຮູ້ໄວ້ ເຈົ້າຄືຄົນທີ່ຂ້ອຍຢາກໄດ້
สบายดี สวัสดีจากอเมริกาค่ะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งสปป.ลาว พี่น้องฝั่งกัมพูชา พี่น้องฝั่งเวียดนาม แล้วก็ FC ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมา reaction เพลงค่ะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมา reaction ในวันนี้นะคะ เป็นเพลงใหม่เพิ่งปล่อยมาค่ะ แล้วก็ได้มี FC ที่น่ารักของเมย์แนะนำเข้ามานะคะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่แนะนำบทเพลงมาให้เมย์ reaction ค่ะ นั่นก็คือเพลงคงต้องยอมค่ะ ก็ร้องโดยน้องกู GX2 ค่ะ เพลงนี้นะคะเป็นเพลงใหม่เพิ่งปล่อยมาเลยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุ100 ล้านวิวเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ ว่าเพลงนี้จะเพราะจะซึ้งแค่ไหนค่ะ มีน้องนัดดาวมาเป็นนางเอก MV ด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะ กดเลยค่ะที่ช่อง t'jame uno ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์ด้วยนะคะ ที่ช่อง Ayumi May Lunar ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ ว้าว น้องกูด เป็นเจ้าคุณเลยนะคะ โอ้ น้องนัดดาว โอ้ ดูเศร้าจังเลยค่ะ
มันช่างโชคดีที่ได้ใจเจ้าไปครอบคร้อง
ว้าว โอ ย
มันช่างโชคดีที่ได้โตเจ้าเป็นคู่ครอง แต่ก็มาต่ออ้ายคนจะโศกหาย เป็นคนมาที่รักและต้องแพ้ต้องพ่าย นับตั้งแต่นี้คงต้องยอม โอ้ยก็ฮู้ว่าเจ้านั้นหากมันไปทางใจแล้วนะ แต่อยากให้เจ้าฮู้ว่าอ้ายให้เจ้าได้ทุกทุกอย่าง ถ้าเจ้านั้นมาหากัน และตัวเจ้าจะสุขสบาย
โอ้ยเศร้าจังเลย
อ้ายมีเงินทองเอามากองให้เจ้าได้ เพื่อให้ใจเจ้าเปลี่ยนผันบ่ไปหากมันมาหักอ้าย ต่อให้อ้ายฮู้ว่าเงินซื้อใจเจ้าบ่ได้ แต่คือสิ่งเดียวที่เฮ็ดได้ สุดท้ายอ้ายคงต้องยอมให้ คงต้องยอม คงต้องยอม ค ຕ້ອງຍອມ ອ້າຍຄົງຕ້ອງຍອມ ເຈົ້າມີມັນ
โอ
ໃຈ ເຈົ້າ ຮັກ ມັນ
๊ ยน่าสงสารเศร้าเลยค่ะ เขารักกับคนอื่นมาก่อนแล้วอะเนาะ อืม
ອ້າຍມີເງິນມີທອງແລ້ວຕ້ອງວ່າຫຼາຍແສນ ແຕ່ກໍບໍ່ສາມາດໄດ້ເຈົ້ານັ້ນມາຄວງແຂນ ເຖິງ ຖານະຈະດີ ແຕ່ບໍ່ ຈະສູ້ຄື ຂຸນແຜນ แต่อยากจะดึงເຈົ້ານັ້ນມາ ຢູ່
โอ้น้องบิ๊กเบิ้ ม โอ้ย สวีทมากๆเลยค่ะ
ໃນໃຈ ຢາກໃຫ້ ຮູ້ໄວ້ ເຈົ້າຄືຄົນທີ່ຂ້ອຍຢາກໄດ້ ອ້າຍຄົງເປັນພຽງແຄ່ຄົນແພ້ ທີ່ມາທີຫຼັງໃຈເລີຍຕ້ອງພັງ ແລ້ວກໍຕ້ອງແພ້ຄົນມາກ່ອນ ຄົງຕ້ອງທໍ້ໃຈແລະກໍຍອມໄປ
โอ้ย น้องจีเจมส์
ອ້າຍກໍຮູ້ ຢູ່ແລ້ວວ່າເຈົ້າຮັກມັນແທ້ ໃຈດວງນີ້ ມັນຄື ເຈັບແຮ
บิ๊กเบิ้มน้องทัดดาว
ງ ທໍລະມານເກີນ ຈະ ທົນ ອ້າຍຈຳເປັນທີ່ຈະຕ້ອງ ຍອ້
น้องนัดดาวเนาะ โอ ยบีบนวด
ມ ເຖິງວ່າ ອ້າຍນັ້ນຈະມີພ້ອມ ແຕ່ ຫົວໃຈເຈົ້ານັ້ນສົ ມ ຍອມ ເຈົ້າໃຫ້ມັນໄປຈົນໝົດ ເງິນທອງເອົາມາກອງໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ ເພື່ອໃຫ້ໃຈເຈົ້າປ່ຽນຜັນ ບໍ່ໄປຮັກມັນມາຮັກອ້າຍ ຕໍ່ໃຫ້ອ້າຍ ຮູ້ວ່າເງິນ ຊື້ໃຈເຈົ້າບໍ່ໄດ້ ແຕ່ ຄື ສິ່ງ ດຽວ ທີ່ເຮັດໄດ້ ສຸດທ້າຍອ້າຍຄົງຕ້ອງຍອມຮັກ ຄົງຕ້ອງຍອມ ຄົງຕ້ອງຍອ
ว้าว ว้าว มีโจรบุกมาเนาะ โอ้ย โดนแทงเลยอ่ะ
ມ
โอ้
ຄົງຕ້ອງຍອມ
โอ้ย น่าสงสาร โอ้
ອ້າຍຄົງຕ້ອງຍອມ ເຈົ້າມີມັນ ໃຈເຈົ້າຮັກມັນ ອ້າຍມີເງິນທອງເອົາມາກອງໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ ເພື່ອໃຫ້ໃຈເຈົ້າປ່ຽນຜັນ ບໍ່ໄປຮັກມັນມາຮັກອ້າຍ ຕໍ່ໃຫ້ອ້າຍຮູ້ວ່າເງິນຊື້ໃຈເຈົ້າບໍ່ໄດ້ ແຕ່ຄືສິ່ງດຽວທີ່ເຮັດໄດ້ ສຸດທ້າຍອ້າຍຄົງຕ້ອງຍອມຮັກ ຄົງຕ້ອງຍອມ ຄົງຕ້ອງຍອມ
อืม
ຄົງຕ້ອງຍອມ ອ້າຍຄົງຕ້ອງຍອມ ອ້າຍມີເງິນທອ ງເອົາມາກອງໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ ເພື່ອໃຫ້ໃຈເຈົ້າປ່ຽນຜັນ ບໍ່ໄປຮັກມັນມາຮັກອ້າຍ ຕໍ່ໃຫ້ອ້າຍຮູ້ວ່າເງິນຊື້ໃຈເຈົ້າບໍ່ໄດ້ ແຕ່ຄືສິ່ງດຽວທີ່ເຮັດໄດ້ ສຸດທ້າຍອ້າຍຄົງຕ້ອງຍອມຮັກ ຄົງຕ້ອງຍອມ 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 ອ້າຍຄົງຕ້ອງຍອມ ເຈົ້າມີມັນ ໃຈເຈົ້າຮັກມັນ
เศร้าเลยค่ะ ว้าว โอ้ยน้องกูดกับน้องทัดดาวนัดดาวนะโอ้ยพูดผิดตลอดเลย นี่นะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction เพลงค่ะเมย์ก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ บอกเลยนะคะว่าเพลงนี้เนี่ยเพราะมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเป็นเพลงเศร้านะคะ เป็นเพลงอกหักนะคะ น้องกู๊ดของเราก็เสียงดีมีคุณภาพมากๆเลยค่ะ น้องนัดดาวของเรานะคะ สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ แต่ใน MV นะคะ น้องเขาเศร้ามากๆเลยค่ะ ก็คนรักของเขาเสียไปอะเนาะก็อยู่กับอีกคนนึงก็เหมือนกับอยู่กับแต่ตัวแต่ไร้หัวใจอะค่ะโอ้เข้าใจเลยนะคะ น้องกู๊ดเนี่ยก็รักมากๆเลยเนาะแต่ว่าทำยังไงอะถึงจะได้หัวใจเธอมาเนาะก็ ให้มาอยู่ด้วยได้แต่ตัวแต่ไร้หัวใจอะค่ะแต่ว่าชีวิตจริงนะคะ เนี่ยมีความสุขมากๆค่ะใน MV อาจจะดูเศร้าเนาะแต่ว่าชีวิตจริงดูน้องกู๊ดกับน้องนัดดาวนะคะ ดูตะมุตะมิน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้น้องบิ๊กป้อมและน้อง t'jame uno มาด้วยนะคะเพลงนี้นะคะ ก็เป็นเพลงใหม่เพิ่งปล่อยมาเลยค่ะเมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุ100 ล้านวิวเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ คนไทยเราก็หันมาฟังเพลงของลาวมากขึ้น เพราะเพลงของเรานะคะ เจ้าจะฟังสบายๆฟังเพลินๆค่ะเมย์ก็ขอให้เพลงของเรานะคะโด่งดังไปไกลทั่วโลกเลยค่ะถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะ กดเลยค่ะที่ช่อง t'jame uno ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์ด้วยนะคะ ที่ช่อง Ayumi May Lunar ค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ FC ของเมย์ด้วยนะคะ ที่แนะนำบทเพลงมาให้เมย์ reaction ค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ FC ของเมย์ทุกคนเลยนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามผลงานของเมย์ค่ะ เมย์ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงห่างไกลโควิดค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
อ้ายมีเงินมีทองแล้วต้องว่าหลายแสน แต่ก็บ่สามารถได้เจ้านั้นมาควงแขน ถึงฐานะจะดีแต่บ่จะสู้คือขุนแผน แต่อยากจะดึงเจ้านั้นมาอยู่ในใจ อยากให้ฮู้ไว้ เจ้าคือคนที่ข้อยอยากได้ อ้ายคงเป็นเพียงแค่คนแพ้ที่มาทีหลังใจเลยต้องพังและก็ต้องแพ้คนมาก่อน คงต้องท้อใจ